สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้การมีรถ 7 ที่นั่งมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นรถ SUV นี้เองนะคะ แล้วต้องบอกเลยว่าสาวก Isuzu ห้ามพลาดนะสำหรับคันนี้ที่สภาพสวยและไมล์น้อย คันนี้เลยค่ะ Isuzu MU-X นะคะ 1.9 CD นะคะ คันนี้เป็นปี 2017 เลยนะ คือผลิตปี 2017 แล้วก็จดทะเบียนปี 2017 เลยนะ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้น ราคานะพิเศษมากๆนะคะ เพราะราคาเพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นนะ โอ้โห พิเศษมากๆ รถสภาพสวยๆ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะแล้วก่อนที่การจะพาไปดูนะพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะการต้องนำเสนอโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดของการนะคะ ร้านเรานะคะไม่บวกแวต 7% นะคะ ลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ การไม่บวกแวต 7% โอนให้ฟรีนะคะ ฟรีภาษีพรบปี 65 ยางใหม่ปี 2019 พรมเข้ารูปอย่างดีทั้งคันเลย โอ้โห บอกเลยว่าจุใจแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้พิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดเอาไปเลยค่ะ 7 ปีแล้วดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้น การต้องบอกเลยว่าพิเศษทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะ และสำหรับลูกค้าของร้านไลออนคาร์นะคะ โอ้โห ความพิเศษยังไม่หมดนะ เพราะยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือคันนี้นะคะ ฟรีบริการส่งทั่วประเทศเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะ เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การน้องบอกเลยว่าซื้อรถร้านไลออนคาร์ได้ทุกท่านจริงๆ เพราะการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ฟังโปรโมชั่นเป็นไงคะ จุใจกันแล้วใช่ไหมคะ นั้นมาดูภายนอกภายในให้จุใจเต็มๆไปกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยที่การบอกสภาพสวยๆเนี่ยจะเป็นยังไงเข้ามาดูค่ะ คันนี้นะคะ อย่างที่การบอกก็คือ Isuzu MU-X นะคะ รุ่น 1.9 รุ่นนี้เนี่ยขอย้ำเลยว่าประหยัดน้ำมันมากแล้วก็ประหยัดในส่วนของภาษีมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดบอกเอ้ยอยากใช้รถที่มีความประหยัดนะคะ การแนะนำนี้เลยค่ะ Isuzu รุ่นนี้เลย นี่อันนี้สวยมาก นี่คือกันชนนะคะ แล้วเขาจะเอานี่สีเทานะคะ กับเทาเข้มสลับกัน คันนี้จะเป็นสีเทานะคะ หรือที่เราเรียกกันแบบว่าในเชิงแบบที่เราคุยกันสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่การให้ดูเลยนะคะ สภาพสวยมากแล้วไฟแบบว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ Isuzu รุ่นนี้เนี่ยได้รับการยอมรับอยู่แล้วว่าอึดทนมากๆ เครื่องยนต์นี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ แล้วแม็กนะคะแม็กจะเป็นแม็กของตัวรถเลย ส่วนยางนะคะ ยางจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ เป็นปี 2019 เลยนะคะโอ้โหแบบยางอย่างดีเลย นี่ แล้วเป็นขอบ 16 นะคะ ขับนุ่มมากๆนะคะ ด้วยยาง Bridgestone นี่รู้กันอยู่แล้วว่าเกาะถนนแล้วก็ขับนุ่มมากๆนะคะทีนี้จะเป็น กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ นี่ก็จะมีกันสาดนะคะ มาพร้อมกับกันสาดเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัวที่ จับนะคะ เพื่อที่จะกันรอยนะกันรอยจากเล็บเรานะคะ จะเป็นชุดโครเมียมอันนี้ คือลูกค้าแบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วค่ะ แล้วสีดูสว่างมากนะคะ เพราะว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะหรือถ้าตามในเล่มทะเบียน เราก็จะเรียกกันว่าสีเทานะคะ นี่การให้ลูกค้าดูเลย เพราะลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยอยากหา SUV ที่ใช้ดีๆ สักคันหนึ่งไม่จุกจิกนะไม่เรื่องเยอะช่วงล่างขับแน่นหนึบการแนะนำเลยค่ะ Isuzu MU-X นี่ไม่พลาดแน่นอนนะคะ แล้วคันนี้นะคะจะมีกล้องหลัง นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยการต้องอธิบายก่อนรุ่นนี้เนี่ยถ้าตามรุ่นจะไม่มีหน้าจอนะ แต่คันนี้นะคะ ใส่หน้าจอของ Pioneer แล้วก็ใส่กล้องหลังมาให้ด้วยนะคะโอ้โหครบเลย เดี๋ยวการเปิดให้ดูดีกว่านะคะนี่เปิดง่ายมากนะคะ Isuzu เป็นอะไรที่เปิดง่าย เดี๋ยวการจะให้ดูพวกน็อตก่อนเลยนะคะ คือน็อตฝากระโปรงเม็ดอาร์คนะคะ จะให้ลูกค้าดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะ เพราะว่าไม่นั้นเนี่ยลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ บางทีไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ แบบเอ้ยคุณการถ่ายภายนอกภายในน็อตให้ดูจะได้แบบตัดสินใจได้ อันนี้การให้ดูเลยนะคะ ละเอียดยิบเลย นี่เลยค่ะ แล้วภายในนะคะคันนี้การต้องบอกเลยว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยปกตินะคะจะเป็น เบาะผ้านะคะ แต่คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบสวยมากนะคะ คือเข้าชุดมาก นี่การให้ดูเลยเพราะเบาะหนังเนี่ยมันจะเหมาะกับประเทศเรามากนะคะ ประเทศเมืองร้อนมันจะไม่เก็บกลิ่นนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายนี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ นี่สำหรับรถของการนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับอันนี้ก็คือพรมเข้ารูปรอบคันของใหม่ 100% แล้วคันนี้นะคะ การใส่สีพิเศษเลย นี่การจะใส่สีเป็นสีน้ำตาลเข้มตัดกับด้ายสีครีมนะคะโหจะทำให้ดูหรูหราและดูแบบว่าสวยมากๆ คือลูกค้าแบบ ดูได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้เราสามารถเปิดไว้ของได้นะคะ จะมี แล้วสำหรับ Isuzu MU-X นะคะ ลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยจะพับวางของทำยังไงคุณการ สำหรับ Isuzu MU-X นะคะ การพับเนี่ยเขาจะเป็นพับแนวนอนนะคะ จะไม่ใช่แขวนเหมือน Fortuner นะ เราง้างเชือกตรงนี้เลยค่ะ สเต็ปเดียวไม่ยุ่งยากนะคะ นี่แค่นี้เอง ทำอย่างเดียวเลยค่ะปึ๊บ โอ้โห ง่ายมาก แค่นี้เสร็จแล้วจบกลับบ้านเลย นี่เลยค่ะ จบเลย และอย่างหนึ่งคือพรมเข้ารูป ลูกค้าเห็นไหมคะ ข้อดีของพรมเข้ารูปก็คือ จะทำให้เราวางของนะคะ แล้วจะไม่เกิดริ้วรอยกับตัวเบาะ นี่เห็นไหมคะโหดูสะอาดแล้วก็ใช้งานได้จริงนะ อันนี้คือข้อดีของพรมเข้ารูป ถ้าเอาขึ้นทำยังไงง่ายมาก ดึงเลย แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองง่ายมากๆเลยนะคะ คือในส่วนของ MU-X เบาะข้างหลังนี่คือใช้งานง่ายมาก แค่นี้เองเลยค่ะ จบ แค่นี้เลยเป็นยังไงคะ ใช้งานก็ง่าย โอ้โห สภาพก็สวย เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยภายในจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอก เดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังเสียงดีกว่านะคะ นี่เริ่มต้นด้วยสตาร์ทก่อนเลย โห เสียงแบบเงียบมากนะคะ คือเสียงดีมากอันนี้นะคะ แล้วเริ่มต้นกันที่เบาะดีกว่านะคะ อย่างที่คันนี้เนี่ยการบอกลูกค้าไปก็คือเบาะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำนะคะ คือแบบว่าสวยมากแล้วแบบหนังตึงมากนะคะ นี่แล้วระบายความร้อนได้ดีนะคะ ไม่เก็บกลิ่น อันนี้คือข้อดีของเบาะหนังนะคะ ในการให้ดูเลยแล้วตัวคอนโซลเองโอ้โหใหม่มากใหม่จริงๆคอนโซลนี้คือใหม่กริบเลยนะคะจะเป็นคอนโซลก็คือจะ ปูด้วยคือสีดำทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีนี่สามารถเก็บของเก็บอะไรได้เลยนะคะส่วนหน้าจอนะคะอย่างที่การบอกก็คือปกติเนี่ยรุ่นนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ CD นะคะแต่คันนี้เปลี่ยนเป็นจอทีวีระบบสัมผัสนะของ Pioneer โอ้โหยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะรู้กันอยู่แล้วว่านะคะชุดเครื่องเสียงใช้ของยี่ห้อนี้ จบเลยนะคะจะมี ลูกค้าดูเลยค่ะสามารถฟังเพลงใส่ CD ก็ได้นะคะหรือจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งหมดนะคะโทรศัพท์อะไรคือได้ทั้งหมดอันนี้คือหน้าจอของคันนี้นะคะแล้วจะมีกล้องหลังด้วยเวลาการใส่เกียร์ R นะคะ นี่การให้ดูเลยนี่คือกล้องหลังแล้วกล้องหลังเขาจะมีระยะบอกด้วยนะคะสีเขียวสีเหลืองนะสีส้มแล้วก็สีแดงเพื่อบอกระยะเวลาถอยนะอันนี้คือข้อดีของ กล้องหลังที่มีการบอกระยะตรงนี้นะคะนี่พอเราเข้าเกียร์ P ก็ปกติส่วนข้างล่างจะเป็นแอร์นะคะเราจะเปิดพัดลมให้แรงขึ้นหรือจะปรับอุณหภูมิหรืออะไรตรงนี้ได้เลยนะคะจะเป็น ในส่วนของแอร์นะคะส่วนคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะใช้งานง่ายมากๆการขับขี่ก็ง่ายอันนี้คือเบรกมือนะคะส่วนไว้ของตรงนี้หูใหม่มากนะคะก็คือเราสามารถใช้งานได้เลยนะคือด้วยรถเนี่ยเขาจะใช้ความเป็นสีดำนะคะทำให้ดูแบบดุดันภายในนะคะ การให้ดูหน้าจอเลยนี่หน้าปัดนะคะหน้าปัดนี่คือ นี่คันนี้ไมล์เพียงแค่ 110,000 เท่านั้นนะคะใช้น้อยมากและเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะคันนี้นี่หน้าปัดก็คือจะเป็นสีแดงเลยตรงนี้สัญลักษณ์บอกเลยค่ะว่าเรายังไม่ได้ปิดประตูนะอะไรเงี้ยนี่การให้ดูเลยนะคะแล้วคันนี้นะคะด้านขวานะคะทางด้านขวามือเนี่ย เดี๋ยวการให้ดูก็จะเป็น กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะตรงนี้นะคะปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคะจะเป็น auto start stop เช่นเวลาที่รถติดไฟแดงนะคะ เครื่องเนี่ยทำเหมือนจะดับนะคะมันจะเงียบไปเลยนะแต่เมื่อไหร่ที่เราเหยียบคันเร่งเครื่องเหมือนจะสตาร์ทแล้วก็ไปต่อได้เลยอันนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อประหยัดพลังงานแต่เราสามารถปิดได้นะคะถ้าลูกค้าบอกเอ้ยโอ๊ยรำคาญไม่อยากใช้ก็ปิดไปนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยตรงประตูนะคะก็จะเป็นในส่วนของ central lock นะคะนี่แล้วก็กระจกนะคะเปิดออโต้ก็ได้นะคะอันนี้ดีมากนี่คือแบบว่า ริ้วรอยน้อยจริงๆค่ะคันนี้ นะคะขนาดเป็นสีดำเดี๋ยวการให้ดูพวกคู่มือดีกว่านะคะ โหคู่มือหนามากนะคะ <laughs> คือคู่มือ Isuzu นี้คือถ้าอยู่ครบเนี่ยคือโหดมาก นะคะมีทั้งคู่มือมีทั้ง CD ครบเลยนะคะและคู่มือเล่มเขาใหญ่มากอะค่ะนี่อันนี้คู่มือของ Isuzu MU-X คันนี้นะคะนี่แล้วก็อันนี้เป็น Book Service นะคะ อันนี้เป็นหน้าจอนะคะส่วน Book Service เนี่ยนะคะ นี่เขาก็จะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ส่วนถ้าล่าสุดเนี่ยนี่การดูที่คอพวงมาลัยดีกว่า โอ้ล่าสุดเขาเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเดือน 5 นี่เองเดือน 5 ปี 64 นี่เองนะคะ แล้วเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดแล้วด้วยนะคะน้ำมันเครื่อง ไส้กรองอากาศน้ำมันกรองน้ำมัน power นะคะน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกจาระบีลูกปืนล้อ โอ้โหเขียนเลยทั้งหมด 7,700 คือทำมาทั้งหมดแล้วนะคะบอกเลยว่าใครซื้อคันนี้ไปสบายมาก ไม่ต้องเปลี่ยนแบบรอบใหญ่แล้วนะคะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องธรรมดาแค่นั้นโอ้โหคุ้มจริงๆค่ะคือแล้วเปลี่ยนที่ศูนย์ด้วยนะคะไม่ได้เปลี่ยนข้างนอกคือดูแลศูนย์ด้วย โหดีมากๆนะคะเดี๋ยวการพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่านะว่าคันนี้เนี่ย Isuzu MU-X เผื่อลูกค้าบางท่านยังไม่เคยแบบว่าดูยังไม่เคยเอามาเป็นตัวเลือกจะได้รู้ว่าเอ้ยจะนั่งสบายหรือเปล่านี่อย่างคันนี้อย่างที่การบอกคือเขาทำเป็นเบาะหนังทั้งคันแล้วนะคะโอ้สบายมากแล้วเปิดไฟหน่อยนี่ไฟเขาจะเป็นไฟสีส้มเลยค่ะ แล้วนั่งสบายเราสามารถนั่ง2คน3คนจะไว้ชากาแฟก็ได้นี่โหนั่งมองทางมองจอได้เลยนะคะและสำหรับที่การบอกผมเข้ารูปที่การใส่ให้ทั้งคันเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะข้างหลังนะคะนี่การให้ดูเลย ทั้งคันจริงๆนะคะแล้วเป็นพรมเข้ารูปอย่างดีนะคะของใหม่ 100% เลยอันนี้ยังไม่เคยมีการใช้งานนะการเพิ่งจะใส่เมื่อเช้านี้เองนะคะเพราะว่ารุ่นนี้ต้องเป็นสั่งตัดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวการจะทำให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราจะเข้าแถวที่3เนี่ยทำยังไงนะคะง่ายมากนะคะเพียงแค่ง้างข้างบนนะคะนี่แค่นี้เองเขาจะตีลังกาไปเลยนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็เดินขึ้นไปแค่นั้นเองอันนี้ง่ายมากนะโอ้โหแล้วดูลูกค้าดูพรมเข้ารูปที่การใส่ให้คือแบบว่า มันทำให้ดูเรียบร้อยมากนะคะแล้วรถทำให้ดูหรูหราจริงๆนะคะ นี่เราก็ปิดเลยแค่นี้เองค่ะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะนี่ และสำหรับคันนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่าเหมาะกับลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่นะหรือครอบครัวในเมืองใช้กัน2-3 คนนะคะพ่อแม่ลูกญาติพี่น้องไปเที่ยวกันทั้ง7ที่นั่งหรือจะนั่งแค่2แถวก็ได้เหมือนกันนะคะและตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการความจุกจิกนะคะเพราะว่าโอ้โห Isuzu MU-X เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องยนต์นะคะอึดทนมากๆแล้วฟังก์ชันการใช้งานก็คือตอบโจทย์เราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ข้อดีนะคะก็คือ7ที่นั่งเนี่ยเขาสามารถนั่งได้จริงๆทั้ง7ที่นั่งแถวสุดท้ายนะคะนั่งได้จริงไม่อึดอัดแล้วก็ไว้ของได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอ้โหการต้องบอกเลยว่า Isuzu MU-X เนี่ยอยู่ในใจลูกค้าหลายๆท่านนะคะคือตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านอยู่แล้วและที่สำคัญเครื่อง 1.9 เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าประหยัดทั้งน้ำมันนะแล้วก็ประหยัดทั้งภาษีนะคะคือลูกค้าบางท่านของการหลายๆท่านเนี่ยบอกเอ้ยอยากขับรถที่แบบ ชิลๆสบายๆเอาไปทำบุญเอาไว้ขับไปทำบุญเอาไปเที่ยวนะขับไปเรื่อยๆการแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะและเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปภายในอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการเปิดห้องเครื่องให้ดูดีกว่านะคะนี่เราง้างขึ้นแค่นี้เองนะคะคือสามารถเปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เดี๋ยวการจะให้ดูน็อตก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่ค่อยๆไล่ไปเลยลูกค้าจะได้เห็นเลยค่ะว่าคันนี้เนี่ยเดิมจริงๆนะคะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ 100% นะคะอันนี้แล้วคันนี้เป็นรถมือเดียวเล่มไม่เคยสูญหายนะคะ นี่การให้ดูฝากระโปรงเลยดูน็อตดูเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะเพจอะไรอยู่ครบหมดที่กันความร้อนนี่คือแบบว่าใหม่มากๆนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะ แล้วด้วยห้องเครื่องเนี่ยสีของ ในส่วนของสีในห้องเครื่องนะคะจะต้องดูด้านกว่าสีข้างนอกนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของ MU-X เลยเพราะว่าถ้าสีเหมือนกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะก็คือไม่เดิมนะคะแต่คันนี้เนี่ยสีเดิมเดิมทั้งหมดนะคะ นี่การให้ดูเลย นะคะห้องเครื่องนี่คือไม่มีการชนหน้าชนหนักอันนี้ไม่มีแน่นอนการรับประกันได้เลยนะคะแล้วคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 1,900 ซีซีนะคะอย่างที่การบอกคือประหยัดพลังงานแน่นอนนี่จะเป็นเครื่อง DDI นะคะเครื่องตัวนี้เนี่ยของ Isuzu นะคะได้การยอมรับอยู่แล้วว่าอึดทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะนี่โหห้องเครื่องใหม่มากๆนะคะเพราะว่ารถเนี่ยพอได้รับการดูแลจากศูนย์นะคะห้องเครื่องเนี่ยเขาจะใหม่อย่างที่การบอกเมื่อกี้ให้การให้ดูใบที่เข้าถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของศูนย์ใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่เราเข้าศูนย์เนี่ยครบรอบนะที่เราต้องถ่ายเปลี่ยนของเหลวที่เป็นชุดใหญ่เนี่ยทางศูนย์เขาก็จะแนะนำลูกค้านะคะเหมือนคันนี้เนี่ยลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่งจะเข้ารอบใหญ่มานะเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะคะอันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อไปโอ้โหสบายเลยค่ะคือเราไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเสียเงินในจุดนี้เลยนะคะ พอปิดก็ง่ายนี่และระวางแค่นี้เองค่ะง่ายมากนะคะ ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เป็นยังไงคะกันบ้างคะการพาไปดูภายในภายนอกอย่างละเอียดยิบเลยนะคะลูกค้าแบบจุใจแน่นอนแล้วตัดสินใจได้เลยว่าเอ้ยโอ้โหจะดูรถคันนี้อยากจะจองรถคันนี้ติดต่อการมาได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ inbox เข้ามาหาการได้เลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Line นะคะ Facebook การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเองเลยหรือลูกค้าบางท่านบอกอยากจะมาดูรถคันนี้ที่ร้านทำยังไงง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ2ภาษาไทยนะคะการปักหมุดไว้ตรงนี้เลยหรือถ้าจำง่ายๆนะคะร้านการอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วที่การย้ำเมื่อตอนต้นคลิปนะคะว่าลูกค้าที่ซื้อรถกับไลออนคาร์มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าทางการบริการให้ลูกค้าเองเลยนะคะ และก่อนที่เราจะส่งรถนะคะเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องบอกเลยว่าเชื้อโรคโควิด เชื้อโรคต่างๆ ไม่มีแน่นอน เพราะทางการจัดการให้ทั้งหมดนะ แล้ววันนี้นะคะการรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้การจะมี รถ SUV หรือรถประเภทไหนมารีวิวอีกติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ